เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบเมื่อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องแหกคุกสุภาพนอถือว่าอีพีสองนะต่อจากอีพีหนึ่งก่อนสิเขาเรื่องกับคำเตือนเด้อพี่น้องพังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะน้องๆนุ้งกำลังขึ้นไม้พังเพื่อบโให้เอาเป็นแบบเป็นอย่างสิ่งที่คอยเล่านี้เนาะคำเตือนเด็กน้อยอายุสิบแปดปีกับบุคคลพังเลยถึงสิฟังก็ต้องให้ผู้ปกครองเนาะพังน้เนาะคำเตือนก็ถือว่าอ่านมีภาพเสียงเนื้อหาทีบอดีต้องใส่วิทย จานัยานในการรับชมเดอ้อพี่น้องเดอ้อฟังผมเป็นอุทหร์ฮอนผเป็นแบบเป็นอย่างเนาะเขาเรื่องเลยเด้อเนะอ้สาเหตุที่ถือกุกี่คดีเนาะคดีนี่คดีนีนนน่ถือว่าคดีอัตภาพเนาะไปถูเพื่อนเขาเนาะก็ได้ถือจับตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่นไปถูเพื่อนเขาแลวก็ถือจับเพราะถือจับคือแน่นบ้านนี้นน <c oughs> ถือจับได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะเริ่มมีความคิดอยากต้นขุกอยากแห่ขุกแต่บาทนี่สาเหตุที่บานนี้เริ่มถึงได้วมันอาทิตย์หนึ่งเริ่มวางแผนวางแผนสีต้นขุกสีแหกขุกนียว่าสีไปแบบวิธีใดเนาะบานนี้คุกต้องคอยถึงเนี่ก็คุกตัวเก่าเลยแหละค้าเนี่ยถือกลับอยู่กลับเดิ่มพี่น้องใส่เบิกกับค้านี่นี่เป็นพวงกูญแจ้งคนนี้กลับค้านี่นี่มใส่เบิงเนี่ เหตุจำรองให้เบิรงเลยนี่เป็นพวงกุญแจคนนี้กับค้าผู้ใดที่โบรานเขาใจเนออันนี้คือพวงกุญแจ้พี่น้องแต่ว่าสีเอตไอ้เบิรงเนี่ยนี่แหละกับมันก็สีประมาณนี่พี่น้องนี่ประมาณนี่นี่คือกับเขาใส่ค้านี่แต่ว่านี่คือพวกกุญแจ้ดเอนี่เขาก็สิเงื่อนตัวนี้ออกนี่เงื่อนตัวนี้ออกแล้วค้าคนเท่านี้ปอนใช่นี่เขาใส่ค้านึงกับผู้หนึ่งสองคนสามคนติดกัน ผมได้ถือระเบียบนักก็แม่นเขาใส่ซองาขาขนักกว่าหันก็แม่นเขาบ้าตาใส่ซองขานีงุม่มหนาเขาใส่กับนี่แหละปุ๊บนี่เขาเอาลงนี่เนาะมันเป็นกระแจใหญ่เด็กเป็นกามใหญ่แล้วเขาก็หันเขาเนี่ยนี่หันเขาเนี่ยนี่นี่อันนี้คือถือคุกบานเท่านอน,อน,อนี่คือกับขาเนี่ยนี่กับเป็นหูเป็นหูเ,นหเอาขาปอนใสเน่เขาเอิ้นกับขาตรงยางแต่ว่าน,นี่คือพวกกุญแจเด้อเจ็ด พื่อสติจิใจตัวเองพวกก็แจกับคาดิเพราะถือกับคาขนาดนั้นมาในว่างแพทย์แห้ขูกว่าเสียนอะไสีหันไหนก็ห้าลายสอง้างแล้วบาทนี่ห้าลายสอง้างบานี้จังว่าที่มัตสิมีนี่มือหนึ่งเธอหนึ่งเจ้าหน้าที่เสียเอาลงอาบน,น้ำเนาะสมัยนั้นยังอาบน้ำเซ่ยอยู่พอสีหันกลับห้ยแม่ก็ไปอาบน้ำช่วงเวลาที่หันกลับห้ออกไปา,ามอาบน้ำเนะาะย่างออกไปลุมปุ๊บนี่ก็สอกห้าแล้ว สองหาอุปกรณ์แนวสีมหันกลับรือามาแหกขุกเนาะแบบว่าในเป่าไม้นี่มีแล้วตัวอยา่ได้่ครับก็เลยไปสอบหาเห็ดคือหิวเขาอยู่ยังก็ไปสองเงือนขวนนะผมก็เอินได้มาเนาะได้มา,ก,ก,มยายก็เป็นเล็กบ่ใหญ่ดอกเป็นเล็กหน่อยประมาณนี้แหละ,ะซึ่งคอยชิบบอกละเอียดนอกวิธีเห็ดเนานะได้แล้วปุ๊บก็บเสื่องไว้ในสลิปเสื่องไว้ในหูสง่งตำรวจทามันไม่ยังเห็นเห็นก็เอาอเลยคนบอกโอ้ยชิมียังอ หมากัว่าเพื่อนกับบริษัทใจของเสี่ยงวันนี้สลิปก็ลงอัมหน้ามาเนี่ยลงอัมหน้าก็ขึ้นมาบมาเนี่ยพอขึ้นมากคือแนี่นั่นยังบุท่านทำวิธีหั้นเลยังบุท่านทำวิธีว่าสิแหกเลยหมาเขาก็าขอกลับพอเอาเขากลับแล้วก็ล่อล่อเวลาประมาณหกโมงแรกจังทีผนมาเสกกลับเลยคัดสีเฮ็ดตนอนนั้นโหลดแต่พอผนมาเสกกลับยานมาหูว่ามันเลิงมันยังขนาะด ข่อยก็เฮ็ดผู้เดียวอาข่อยได้โดยทีมูทั้งคางนี่โมโหได้ว่าข่อยเฮ็ดยังกับกับ,ก,บกับขาขอ่อยกะเฮ็ดหลังจากข่อยเฮ็ดแล้วคือน,นัดหมาเนี่เซ็กกับเซ็กยังแล้วเรียบร้อยวัดอ่าเซ็กกับเซ็กยังแล้วเรียบร้อยวัดข่อยรองหันเบิงบ้งมาเนี่ข่อยรองเฮ็ดเบิงเเเบ้งเฮ็ดเฮ็ดเบิ้งออกได้พี่น้องกับข,ขาถือว่าข่อยมีวิธีสามารถออกได้แล้วเนาะแล้วบัดนี้ในคุกกันแอบสังกระซีแล้วก็ใส่เล็บกัจับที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 ท,ท,ท,ทีแบบทีทีเลยนะเนาะ จนคนหลอดบ่อใดนู้ใดน้ำบางจำคนนี้มือทนะหารลักจากคอยดไดคนบุนีคนบุโต้มือนะใครบ่กคอยขวยเอาเขาขึ้นให้มันแนนคือเกา่าเอาเขาขึ้นให้มันแนนคือเกา่าแล้วก็ใส่ครับขาบน่นี่นอ,นอกจกนี้มือต่อมากบ่เนี่พอมือต่อมากขึ้นนันานั่นปุ๊บคอยทามคนทั้งขางคอยมีสามคนทาม,มาป้ายบอลน้ำกูมแรงอหมายถึงสตโต้นขูดสองคนเอาบ่าปไปอพอบ่ไปขึ้นนันานั่นมีเยวผู้หนึ่งคนบรรพงษ์ สุดเบิกแอ,อ,แอรอ์แอร์ต่อแอร์ต <laughs> <laughs> ่อเราบิกแอร์ต่ยข่อยเรยว,ว่าก็หมอว่าเสี่ยวกูคองเงินเลยนะมันว่ามึงสะเอาเทา่าไรขอว่ามึงใช้เท่าไรชุดเลี่ยมแต่มึงเมื่อแรงกูสิมี้ข่อยสับหมอมีวันในน้ำหักแพงกันรีดได้ข่อยบอกกูชิ้ต้นขอบอกเมื่อแรกเนี่ยหมอ,อแอรเต่วาวบอกข่อยว่าอ้ามึงอย่าวอาไอ้กูเงิดในนะหมอว่ามึงชิ้ต้นได้ไรๆกลับกระถึก ข้าก็ถือกับสองข้างอย่างอยู่มึงชิไปแบบไรมาวะออกแทนได้ก็สิออกแต่เพื่อนหน่อยได้ในรเอีกเขาใส่ก็เจมาวะขอบอกว่าสุดกูให้มึงเสือกูว่ากูบอกว่ากูชิไปเป็นกูไปปัญหาคือว่ามึงสิให้หรือบ่ให้เงินกูกูขอเพื่อกูชินีเขาว่ามันก็ว่าเออก็แล้วแต่มึงเหมือนว่ากูก็ชีให้มาวะหมอหายขึ้นคนทราบพักีบดําใจมูเน่จึงขอบอกมันเออ มอก็ว่ามึงสิไปได้ได้ว่ามอบาบ้านนี้มีเล็กน้อยคุณนึงบ้านนี้บ้านลักสิเบตมาถือมอเป็นอาชียนใส่เกิบมามอได้โรหาคอยอยู่มอ,อยสให้่มอก็อยากให้คอยเล่าเรื่องนี้เนาะคอยเลยว่าเฮ้ยเกิบมีคอนะคุเลยว่าเออจ่นเช่นย่งงงางอ่างวอสเออสุดกู้เขาว่าแผนสิไปเลยมาบ้านี้ส่วนผู้ที่เสื้อใจกันไหนส่วนแต่ละคนแต่ละคนจะเป็นมันดีพี่นาะมุ้ยบอกได้ยางไป <laughs> แต่ว่าเขาก็บุเสือว่าคนจิไปได้เขาก็คิดว่าจิไปได้ได้กลับถือค่าหันแนนบมแนนเนาะมันจิไปไหนได้เขาก็คิดเออยังกับมี่สี่ฮันเนาะที่จริงแล้วมีแล้วแนวคนสี่ฮันเขาโอมไว้ในปากเขยเนาะน้อยนึงนะมันเป็แนวหันเอกแต่ว่ามีวิธีเอาออกจากลับได้เนาะอืมเขาโอมไว้ในปากเขยแนวนะฮะน้อยนึงน้ำซิซำสองขอมือนี่แหละหักบุทอบุซิซำอยู่มือนะน้อยนึงบอวง่ายวิซ้ำเล็กตะปูนี่แหละ มาบริหอดเวลาทําการแล้วบาทเลยหลังจากเสร็จกลับแล้วปุ๊บป่อยก็เริ่มใหม่ใหม่กับขาพอใหม่กับขาจะตีงไายพอาตีงไายเล้วล่อยก็เผานอนนู่นอันนั้นแล้วเผานอนตั้งหกโมงนอนเผานอนเลยหกโมงกาว่าตื่นจะสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะกาใส่มากระนอนหอดสิบเอ็ดโมงหูเหมาพอหูเมื่อมาปุ๊บแน่มึงต้งขังนอนหลับไปแล้วฟังนี่ยังบุษบลับฟังนะบักน้อยเออบักน้อยมักโกงอย่างนี้ ยังบดสลับคอยตีคิวใส่ไปบ่มาวาบ่ไปพอบ่ไปขึ้นนั่นๆคอยหัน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 พอหันปุ๊บเอาข้าออกตะกับได้ปุ๊บมันฆ้าสังกะสีแอบเก๊กเลยแล้วก็น้ำประกำคอยโดนลุงลุ่มเพราะคอยโดนลุงลุ่มแล้วสมมุ่านี่เป็นขี้ดินนี่มันสิน้ำประกำมันติดกับขี้ดินนั่นนี่คอยควัดขี้ดินคอยควัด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 แล้วคอยก็หลอดขี้ดินลงสำรอมโตคอยเนาะหลังจากหันแล้วไปฆ้าแปนใหม่คอยควัดหมวกแปนใหม่อีก หลอดออกไปซึ่งมองค่อยไปหูน้อยๆนะหูประมาณนี้หูประมาณนี้มองค่อยไปหลังจากขอออกหายใจได้ปุ๊บขออก็หล่อเข้มเสบบร้อยน้ำเสีแล้วหล่อเข้มเส่หลออขึ้นมือเนื้อหลออขึ้นมือเนื้อกลเติบไปขึ้นโซ้งน้ำแข็งขึ้นโซงน้าแข็งขึ้นโซงแข็งยางรัดเสื่อนบักน้อยไปหาหนองมันเสียหายหนองมันไปส่งพอเอิญบักนั้นบากนั้นช่องนะประตูเห็นข่อย เห็นข่อยเขาไปในเหื่อนบกุกเลาออกมาหาพ่อยกระยาบมันโทษใส่นอกข่อยก็เลยเผ่านี้แลนออกใส่ผี่มาทางขอสรประบทานแลนใส่ถนนเหล็กที่ยี่สิบสามอืมพอแลนใส่ถนนเหล็กที่สี่สิบสามขึ้นน,นั้น่นนบอกยางน้ำถางมันเหมิดยางน้ำถางมีแสงรถมาเป็นรถจักรหรือรถใหญ่ก็ตามแสงรถมาปุ๊บเป็นข่อยลงลุ่มเพราะว่าถนนมันสูงเนี่ยข่อยลงลุ่มลงลุ่มเลยกะลี่ให้รถใกลก้รถใกล้แล้วยางขึ้นมากยางต่ออือมข่อยยางด้ประมาณ เมึงเดอ้อจากหันจากมองคอยือกันมหาบ้านท่าขอก็เจ็ดสิประมาณจะหลักเนาะสามสี่หลักนี่แหละหรือสี่สี่หลักนี่แหละประมาณสี่สี่กิโลหรือห้าก,กิโลนี่แหละอ่าผู้ที่คอยเขาไปในเฮือนป่าผู้หนึ่งเขาอนุญาตออกซื้อกันไลไปเฮือนปลี่เนาะซึ่งเราบุหัวคอยมาแต่ใช้ไปจะไดเนาะคอยไปตัวเราคอยมาเฮือนปลี่คอยไปหอนหันประมาณสิบเอ็ดสิบสองมุ่งก็คืนเนา มันมีเด็กหน่อยอยางเล่นเกมอยู่นะสามคนเด็กหน่อยมันติดเกมมันหมดรับหมดนอนขอเขาเปิดไปรีไปรีผู้ดีเล่าก็หูเหมอเราว่าเป็นไพ่์ล่ะเราว่าขอว่าพาอนนะเราว่าไปจะได้มาจะได้เราเราเราจะทำขอเราว่าโอ้เล yeah. ่นไพ่เส totally. yeah. ียอยู่นี่นะอยู่เต้าจีจีนี่เขาว่าเออหมูอรรถเมพบ้าเขาว่าหาเด็กหน่อยอยู่นี่มาส่งเลยนะเขาว่าเด็กหน่อยอยู่นั่นก็บงหือมูอือบงไปส่งเนาะสีจ้างเงินก็บอกไปสีเฮตเต้ไดรก็บอกไปเนาะ ซึ่งคอยเมื่อยที่เพื่อสียางหดบานของกุ้งแพนก็คสียางมืัอบานนี่ก็ย่างอยู่ประมาณสิบโลเนาะสิบกิโลมาเด็กหน่อย่จ้าก็บุ่งบุ่อบุ่ไปส่งบุ่ไปส่งบานนี่ผู้ที่คอยยืมโทรศัพท์เขาโทรหาหนองหักคนมึงโค้งเนี่ยเนาะสื่อบริษัทบอกสื่อเนาะมาผู้ที่หนองผู้นั้นคนทรหาหนองผู้นั้นถามมาอยู่ไซต์หัวสันอยู่นี่แล้วอายอยู่โค้งนี่แหละขอว่าเมาไอเนี่ยตอนนี้อายกำลังต้นขุกคนบอกเลยมอหนองผู้นี้ก็บริโภคไร้ควบหลุดปีหลุดมาหลุดอ่า พอไปรถมากขึ้นนั่นๆปะ๊บื่อคอยขึ้นรถกำลังคนนราผู้ดีแลนมาบ้านมาหอดบ้านคยปุ๊กพุกพ่อปุ๊กแม่คยพ่อแม่ของกระตกใจเชี่ยจะได้ไปจะได้แล้วอ่ะมาบันนี้พ่อแม่ขอยว่าเชี่ยวจะได้เชี่ยวจะได้บ้านี้น้องขอยผู้นั่นทันเราว่าเชีห้ขอยไปส่งขอยใส่ขอว่าขอตวิทย์นาดานนี่ขอตวิทย์วิทย์ทั้งแข้งเข่าเมืองเข่านี่นะเขาแข้งเอิงอื่นภายในกลางคืนมอง่นว่าขบวกัาไป้ยานนาดามันกวักกว่าสันนะครเพราะยานนาดานคือมันกวักขึ้นนั่นน่ะขอว่าโบเป็นยั้งขอว่า คอยไปเอื้อหน้ามูขคอยอีกผู้หนึ่งอยู่ในบ้านคอยเองนี่ไปเอิ้อหมอนั่นให้หมอนั่นไปส่งผู้ที่ไปปลูกหมอนั่นหมอนั่นก็ว่าเออได้กูชี้ไปส่งเองหมอนั่นวะผู้ที่พ่อคอยก็ให้เงินคอยแล้วก็น้องผู้ที่ว่าคอยโทษหามาส่งคอยแต่โค้งอ่ะแล้ก็ให้เงินคอยอีกสามแสนแล้วก็เงินนั่นพอนละแม่คอยอีกเนาะกาปรีบานีหมอนั่นไปส่งก็แลัวขี่รถออกมาขี่รถไปผู้ที่ไปหอดทางย่างหอดทางกรี๊บสามก็แลัวหอดหวยเศร้าผู้ที่เห็นรถมีมารถมีมาหมอนั่นจอดรถมาแม่เลยรถมีปุ๊บคนโบกรถม พราะเขาบอกรถมีขึ้นนะ่ะรถมีก็จอดประมาณตีหนึ่งคอยก็ขึ้นรถขึ้นรถเมย์ไปหอดด่านมันนด่านตำรวจเป่าปิ ط, บโบกมือให้จอดโอ้โหคนตกไก่คอยยืนอยู่ต้นนาประตูรเลยใส่สงีแล้วเสื่แจ็กเก็ตเปลี่ยนเสือ้อเปลี่ยนสูทแล้วคอยยืนอยู่ต้นนารถเมย์ิ้ยรถใจใจอ๋อในก่าแเลยขึ้นยานมอนันโทษใส่ตำรวจมังคู้เข้าเลยยานตำรวจมังคู้โทษให้ดักรัดนะคอยพวกเขาดังไงคอยยืนหนาประตูรถเนาะ ถ Rick, Dragon, say, man, been, country, like ้าเกิดว oh. ่าตำรวจยึกยักแล้วมันคนแล่นด้วยนะขวิตใจเขาแล่นก็ขึ้นแล่นเข้าป่าอีกขวิตนะคงบ่ยอมนะจะไดนก็บ่ยอมนะมือน่ะนะก็หมายว่าตั้งแต่จีนี่แล้วสุดท้ายตีกันยังดีๆเนาะมาผู้ที่ตำรวจก็เหี้ยงหันเหี้ยงนี่ซองหันชนีตำรวจตัวท่าแนวอื่นเนาะบ้านนี้ผู้ที่ข่อยก็ขึ้นเนาะก็ผู้ที่ขึ้นรถผู้ที่ไปหอดปากเซ่ไปหอดปากเซ่บ้านนี้ผู้ที่ไปหอดปากเซ่ประมาณมุ่งกลัวกับซองมุ่งหอดปากเซ่ คอยจ้างสามหล่อบักเซ่ไปหอดรักสิบสองอไปรักสิบสองไปหอดรักสิบสองผู้ดี้สามหล่อก็เอาสามหล่อเอาหนังคอยหาหล่อคอยหายเลยผู้ดีไปหอดรักสิบสองไปนอนเรื่อนพี่น้องอยู่รักสิบสองอยู่เบื้องปักเซ่ไปจับปลาซักผู้ดีประมาณเกือบตีสี่่คอยไปผู้ดีไปหอดตอกเหตุอ่ไปหอดตอกเหตุลักทีแรกว่าสีนอนเรื่อนพี่น้องนอนได้แป๊บเดียวผู้ดี คอยจ้างรถต่อยีกจ้างรถพี่น้องไปล่ออยู่ต่อเตขตคอตีสี่คอนังสือตีสี่ลังจ้างหันแล้วปุ๊บเหลือห้าวิธีขามไทยเลยว่าบ่ายว่าขอยออกแต่นี่คอยต้นแต่สิบโมงเจ็นโมงผู้นี้ตีสี่ที่หาคอยข,ขามมาไทยเลยเออในในช่วงนะี้ขามไทยเลยอขามไทยแล้วเราก็ไปไทยแล้วบาทนี่ไปอยู่ไทยใส่ชีวิตอยู่ไทยก็เห็ดเบียกเนาะพ่อเห็ดเบียงและสีเล่าต่อยอห,หนึ่งพี่น้องลังจากไปเห็ดเบียกขึ้นานาหนันบาทนีง อยู่ไทยได้ประมาณสองเดือนคินหอดพอก็แม่คินหอดพอก็แม่แห้งอะไรออากินหอดแห้งอะไรโทษห้าแม่บัดนี้แม่คอยกินหอดเจ้านะคอยอย่างเมื่อแม่คอยบอกว่าลูกลาอีแม่เจ้าต้นคุกต้นตะล่างนั่นนี่บอกให้เจ้ามาเด้อให้เจ้าอด,ดอยู่ไทยแม่นี่อยู่น้ำเจ้าอีกได้บกเกินซีฮาปีดอกเออให้เจ้ายู่พุดด่นนะลูกเด้บอบ่อยอยางให้เจ้ามาบ่อยอยางเจ้าถือคุกแม่เขาว่าเอาาพแแม่บอกได้นั่นแหละอื คอยวา่างสายคอยต้านชี้ใจเลยคอยจิกับเหล่าคอยย่อมถือคุกเออคดีสัมผกเพื่อนคนนี่คอยคิดว่าบุกเกิลปีสองปีหรอกคอยชี้ย่อมถือเพื่ออยากมาหาพ่อแม่ควาแม่วอาว่าให้จะยู่พุ่นแม่อยู่นเจ้าวได้บุกเกิลสี่ฮาปีหรอกความหมายว่าหวกูสิโบเห็นหน้าแม่แต่ได้ความหมายจะเกิดว่าสิบโบด้มาไก่แม่แต่ได้กระตุนนี่ความหมายคอยต้านชี้ใจมากเลงตอนนั้นเลยกับบริวารไรเหลืองหรอกเก็บเครื่องเนาะแล้วก็มาเพรมาแล้วคือเนี่นั่นบ้านนี่กับพวกนี้ยังมาพัวพันแล้วก็ มากในพวข้าวนะมากในพว,วมือสองมือสำหรนะผู้ที่คอยถือจับถือจับอยู่ใาแพลงผมเอิ้ไปจับ,บข,ปปข,ข่อ,อ,ขอ,อ,อยจีเปาคด,ดีตัวนี้เลยคดีตัวโคตรโขงตัวโคตรทูเพื่อนคนนี่ผมเอิ้ไปพ่อญาติโต้่อยลอยเม็ด <c oughs> จากกินวลาสิตัดจีนหนึ่งปีสองปีผู้นี้ตัดจีนหาปีเออความหมายว่าเด้อจีเปาจริงจริงหน่นนอยคอยมาไม่บอกคอยมาแต่ไถอ่พอคอยมาแต่ไทยปุ๊บคอยถือจับคอยถือจับ อยู่หน้าแพงตัวพ่อพ่อย่าลอยเม็ดบมทัานได้ส่งเงินแข้งสัมคอยต้นอีกรอบที่สามเด้อพี่น้องรอบที่สามคนได้ต้นอีกเออต่ว่าอีพี่สองนี่สีเราพ่อสมีเดิอพี่น้องและอีพี่สามจะมาพังใหม่หลังจากคนคอยมาแต่ไทยปืนแล้วคอยถือจับพอถือจับแล้วคอยต้นอีกเออต่ว่ามาเลลาอีพี่สามมาคอยต้นแบบไดต้นวิธีไหนเดิอพี่น้องแต่ทีนแน่นจะเริ่มเดิมคำเตือนเราเพื่อให้ฟังบ่อยเอาเป็นแบบเป็นอย่างเนาะ น้องๆกำลังขึ้นใหม่ถือคุกมันลำบากเลยพี่น้องพอแม่เลี้ยงมาตโนยยังซอยยังเข้าบ่อใดคือข่อยว่าผ่านมาเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นแหละบ้วยังเหตุผิดกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นอยู่น้ำโมมันก็มีความสุขคือคุ้มมือนี่กับ่าห่วง่ายซะย่านแล้วเนาะก็ปลุกย่านก็แมนเบื่อก็แมนเนาะมันคนดีๆมัวไปครั้งก็ข่อยว่าเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นแหละเสียดยังทำยังกัให้มีสติเลยพี่น้องเนาะบ่อยผิดกฎหมายบ้านเมืองเพิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่าวง่ายเพิ่นก็ดีบ่ได้เนาะก็เฮาเฮ็ดผิดเพิพ่นก็สิไปเฮ็ดหยังเฮาแม่นแต่ว่าเนาะเพราะฉะนั้นแหละเมื่อเราผัวเป็นอุทาหรณ์ถ้าเกิดเราผู้ใดดีแล้วแล้วก็เฮ็ดดีๆไปเนาะถ้าเกิดผูด้ใดสิีก็ลังลงผิดแล้วก็บขึ้นไม่ทำหมไ่เลยพี่น้องถือคุกถือของมันยากเดลยก็รีเลยที่เว้านี่อยู่กับหมู่เลยนี่นั่งคังอย่งไดเนีนน่เออเสือกีเสือกีเนาะพี่น้อง เวานังเงว่ผู้เดียวได้ดิเลยมอสี่นั่งพังน้ำแต่ตดจะ <c oughs> จบเลนี่ไม่จะได้เว้ยไม่จะได้พอพังอยู่สิเพราะพังบ, <c oughs> บอกแน่ว่าเว้าเพือ่อไปอุดรมอนี่ก็โชคซกก้นก็เลิกแล้วก็ขู่เหมือนนี่อ <ๆ S 2> บอกว่าเลิกแค่เลิกแล้วพี่น้องมันลำบากไรศ <c oughs> <c oughs> าสตร์นี่สูบท่อซูบแล้วบซูบท่อซูบแล้วอย่างดียังมีซีบิตเพราะได้มาเล่าสุบีสุนองฟังตอนนี้ก็ล่งขึ้นมะละกแล้ว ตอนนี้ก็ลังสิเขาสวรรค์แล้วเหรอก็รักหอดรักษาจิมหาบ่ลงหอดปกสองแม่นนอพี่น้องนอคลิปนี้ก็เฉพาะจามีนอจะเริมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามมาในเด้อพอไรเป็นกำลังใจอีพีหนาเฮาสิเราเรื่องอีพีสามนอกันตดขุกหลังจากตัวอีพีสามไปแล้วเฮ็สิมาเราเรื่องเรื่อยๆหรือว่าสิมาเห็ดคลิปยังไงพี่น้องฟังฝากกดติดตามมาใเด้อพี่น้องเด้อนอเอาขอขอบใจหลายๆเว้ยขอบใจพี่น้องมาแน่ 啊十八斤十八斤